大家好สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้เราซื้อก็จะมาในวิดีโอที่ สาม นะคะ หลังจากที่เราแต่งประโยคไปแล้วนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนั่นก็คือเราซื้อให้แต่งคำว่า我住在我住在นะคะ แล้วก็ตามด้วยเมืองของเรา我住在北京我住在上海我住在北兰府โอเคค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราซื้อจะพาเรามาสอบถามหรือว่าถามตอบกันว่าถ้าสมมติถามแบบนี้เราจะตอบแบบไหนนะคะ โอเค我们首先在复习生词ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์นะคะ อันแรกนะคะ ด้านบนสุดก็คือคำนี้ค่ะคำนี้ออกไอ้ตรงกลางก่อน ตรงกลางออกเสียงว่า 城市城市城市แปลว่าเมืองนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะ เห็นเมาส์เราซื้อไหมเอ่ย ตรงนี้ออกเสียงว่า北京北京โอเค ต่อมาค่ะ这个是上海上海โอเค ต่อค่ะ ต่อไป这个是上海แปลว่าเซี่ยงไฮ้ค่ะ ต่อไปคำที่สามนะคะ นั่นก็คือ香港香港นั่นคือฮ่องกงค่ะ ต่อไปนะคะ这是什么呢ใครอ่านได้ม่าน กรุงเทพมหานครออกเสียงว่ายังไงคะ这是曼谷曼谷โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้นะคะ ถัดจากม่านกูนั่นก็คือไปหลานฝูไปหลานฝูโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ นั่นก็คือ这是什么这是คุนหมิงคุนหมิงนั่นก็คือคุนหมิงนั่นเอง เป่ยหลานฝูแปลว่าอะไรคะ แปลว่าสมุทรปราการเนาะ เราซื้อลืมแปลให้ โอเคเสียกันนะ อันสุดท้ายค่ะ ก็คืออู่ฮั่น อู่ฮั่น อู่ฮั่นแปลว่าเมืองอู่ฮั่นนั่นเอง โอเคค่ะ หลังจากที่เราทบทวนคำศัพท์แล้วต่อไปเราจะไปดูว่า จากครั้งที่แล้วเราซื้อให้เรานะคะ อ่านออกเสียงใช่ไหมคะ อ่านออกเสียงว่าคำไหนคืออะไรแล้วให้ไปจำก่อนเราจะไปแต่งประโยคเรามาทำแบบหัดแบบฝึกหัดนะคะ ก่อนที่เราจะถามตอบกันเนาะโอเค นี่คือรูปอะไรคะ นี่คือรูปกำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนอยู่ที่อะไรเอ่ย อยู่ที่เมืองปักกิ่งในนักเรียนลองตอบนะคะว่าคำว่าเป่ยจิงเป็น A หรือ B ออกเสียงว่าเป่ยจิงกำแพงเมืองจีนอยู่ที่เป่ยจิง A หรือ B คะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย อ่า โอเค ดังนั้นตอบ B B boy นะคะก็คือเป่ยจิงเป่ยจิงโอเคค่ะ ต่อไปค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ นั่นก็คือ อันนี้คืออะไรคะ นี่ก็คือ หอไข่มุก นักเรียนจำได้หรือไม่ว่าหอไข่มุกอยู่ที่เมืองอะไรเอ่ย เราซื้อเคยพูดให้ฟังว่าหอไข่มุกเนี่ยอยู่เมืองอะไรเอ่ย นั่นก็คือ คุนหมิง这是คุนหมิง A คุนหมิง还是上海呢โอเคค่ะคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ B B boy 上海上海นี้หอไข่มุกอยู่ที่上海นะคะ โอเค ต่อไปเชียร์กันนะตอบ B นะคะ ต่อไป ต่อไปค่ะ ฮ่องกง อันนี้ดิสนีย์แลนด์เห็นดิสนีย์แลนด์ด้านหน้านะคะ อันนี้คือฮ่องกง ฮ่องกงภาษาจีน ใครอ่านออกเสียงได้บ้างเอ่ย เรามาจีจูเชิงสือมาจำคำศัพท์เอ่ย ฮ่องกงคำว่า A หรือคำว่า B อ่ะ A หรือ B คะ ฮ่องกงออกเสียงว่ายังไงคะอ่าโอเค这是香港香港แปลว่าฮ่องกงนั่นเองค่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะ นั่นก็คือปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค นี่คือเมืองอะไรคะ เมืองเป็นเมืองของแพนด้า นี่คือเมืองของแพนด้า แพนด้าอยู่ที่ไหนคะ แพนด้าอยู่ A หรือว่าอยู่ B 在哪里呢熊猫熊猫แปลว่าแพนด้า熊猫在哪里呢 A หรือว่า B โอเค A หรือว่า B คะ อ่า โอเค ตอบ B 熊猫在成都熊猫อยู่ที่เฉิงตูค่ะ ตอบ B โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น这是什么呢คำนี้นะเราซื้อให้เป็นประเทศไทย วัด วัดที่กรุงเทพมหานครเนาะ เราซื้อให้เป็นประเทศไทย ประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครคือคำไหนคะ A หรือว่า B A หรือว่า B อ่ะ นักเรียนช่วยกันตอบค่ะ A หรือว่า B ตอบ A โอเคค่ะ ตอบ A นะคะจะซื้อม่านกู อันนี้คือม่านกู ถ้าไปหลานฝูแปลว่า สมุทรปราการ อันนี้ไม่ใช่สมุทรปราการเนาะ โอเค ต่อไปค่ะ โอเค ต่อไปนี่นะคะก็คือ这是什么呢这是什么地方เมืองของเราเอง นี่คือสมุทรปราการ สมุทรปราการเป็น A หรือว่า B อ่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก A หรือว่า B คะ A 还是 B 呢 A 还是 B ตอบ B 北兰府北兰府这是北兰府โอเคค่ะนักเรียนในใครตอบได้ครบทุกอันเลย ตอบได้เก่งมาก โอเคค่ะต่อไปนะคะ นั่นก็คือเราซื้อจะสอนครั้งที่แล้วนี่เป็นประโยคจากครั้งที่แล้วที่เราซื้อให้เราไปเขียนประโยคนะคะ แล้วเราซื้อก็บอกว่าให้ไปแต่งประโยคว่า我住在และตามด้วยเมืองของเราแล้วให้ไปวาดเป็นเอกลักษณ์เมืองของเราว่ามีอะไรบ้างจากใบงานที่แล้วนะคะโอเคเรามาดูกันก่อนเลยค่ะ这是我住在北兰府我住在北兰府这是北兰府นั่นก็คือ我住在北兰府ก็คืออะไรเอ่ย我住在北兰府นั่นคือฉันอาศัยอยู่ที่เมืองสมุทรปราการ อันนี้เราซื้อให้แต่งครั้งที่แล้วเนาะอ่ะเรามาดูประโยควันนี้ดีกว่าค่ะโอเคค่ะมาดูเนาะอันนี้คือเป็นประโยควันนี้นะคะที่เราซื้อจะสอนเมื่อมีคำตอบคำว่า我住在北兰府我住在北兰府ตามปกติมันคือคำตอบนะคะตามปกติคือคำตอบแต่ถ้าสมมติเราจะถามเป็นประโยคคำถามเราจะถามว่าอย่างไรเราจะมาดูตรงนี้ค่ะตรงนี้เนาะถ้าเราจะถามอันนี้ที่เราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้วมันคือคำตอบ我住在北兰府我住在北京我住在上海อันนี้มันคือคำตอบค่ะทีนี้เรามาดูคำถามกันค่ะคำถามมันจะว่ายังไงเอ่ยอ่ะเรามาดูคำถามกันเลยค่ะว่าเขาจะพูดยังไงคำถามเห็นไหมคะคำนี้คำว่าหนี ถ้าตอบว่าฉันถ้าคำถามถ้าเป็นคำถามก็น่าจะถามว่าคุณอาศัยอยู่เมืองอะไรถ้าเป็นประโยคคำถามเป็นภาษาไทยนะคะคุณอาศัยอยู่ที่เมืองอะไรคุณอาศัยอยู่ที่เมืองอะไรนั่นก็คือ你แล้วก็你แปลว่าคุณจู้ใจแปลว่า อาศัยเนาะจู้ใจ就是住在แปลว่าอาศัยหนาหนาสีเขียวๆตรงนี้แปลว่าที่ไหนที่ไหนเนาะ你住在哪儿แปลว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหนหรือคุณอาศัยอยู่เมืองอะไร你住在哪儿เอาออกเสียงอีกรอบนึงนะคะออกเสียงว่า你住在哪儿你住在哪儿คำนี้ ม้วนลิ้นนิดนึงค่ะ哪儿แปลว่าที่ไหน ไม่ใช่หนาเออไม่ใช่ค่ะมันออกเสียงพร้อมกันหนา หนา 哪儿โอเคค่ะ ดังนั้นเราออกเสียงอีกรอบนะคะ你住在哪儿你住在哪儿ประโยคนี้แปลว่า คุณอาศัยอยู่ที่เมืองอะไร อ่ะ ถ้าจะเป็นคำตอบนี่เราตอบได้แล้ว เราก็ตอบว่า我住在北兰府我住在北兰府อ่ะ นักเรียนลองไปทบทวนดูนะคะ แค่วันนี้เราซื้อเพิ่มประโยคมาแค่ประโยคนี้你住在哪儿你住在哪儿แปลว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหนหรือคุณอาศัยอยู่เมืองอะไร แล้วเราก็ตอบคำถามว่า我住在北兰府อ๋อ ฉันอาศัยอยู่ที่เมืองสมุทรปราการนะ ฉันเป็นคนจังหวัดสมุทรปราการ โอเคค่ะ สุดท้ายนะคะ วันนี้ก็คือ นั่นก็คือ โอเคค่ะ เราซื้อให้มีคำถามแล้วก็มีคำตอบ เรามีคำถามแล้วก็มีคำตอบนะคะ นั่นก็คือจะชื่อ ถ้าสนทนากันเถอะ ถ้าสมมติมีคนมาถามผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนนี้กับเด็กผู้ชายคนนี้อ่ะเนาะ ถ้าสมมติเด็กผู้หญิงพูดว่า你好อ่าเขาถามว่า你好你好 บี ตอบว่า บี ก็ตอบกลับว่า你好สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วคนนี้ก็ถามต่อไป อันนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ ถามว่า你好吗你好吗คุณสบายดีไหม你好吗แล้วคนนี้ตอบว่าไงเอ่ย ใครจำได้ ฉันสบายดีตอบว่า我很好我很好แปลว่าฉันสบายดีนะคะ นี่วันนี้เราซื้อจะมาเพิ่มให้คำศัพท์หนึ่งนี่ก็คือ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยถามต่อไปอีกนะคะว่า你住在哪儿ที่ประโยคเราเรียนไปเมื่อกี้你住在哪儿你住在哪儿แล้วเด็กคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็เลยถามว่า นี่เธอ เธออาศัยอยู่เมืองอะไรอ่ะ你住在哪儿你住在哪儿แล้วเด็กผู้ชายคนนี้ก็เลยตอบกลับไปว่า我住在北京我住在北京นั่นคือฉันอาศัยอยู่ที่เมืองปักกิ่งนั่นเองเนาะ你住在哪儿หรือเด็กคนนี้ไม่อยู่ปักกิ่ง เขาอาจจะตอบว่า我住在北兰府我住在北兰府ใช่ไหมคะ เราไม่จำเป็นต้องเอาเป็นคำว่าเป่ยจิงเนาะ เราเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้我住在上海我住在曼谷เนาะ แต่ว่าถ้าสมมติถามจะเป็นอันเดียวกัน你住在哪儿你住在哪儿โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดของสัปดาห์ที่สามกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ โอเคค่ะ